โอเค同学们早上好
早上
ค่ะ
วันนี้ก็เป็นเช้าวันใหม่นะครับสำหรับวันนี้ เราก็มาเรียนรู้ภาษาจีนร่วมกันนะครับอันนี้ก็ป .6/1 เนาะ นะครับอันนี้เนื้อหาจริงก็เป็นของป .6 ทั้งหมดเลยเนาะเดี๋ยวครูจะอัพขึ้น YouTube นะครับ อ่ะ ก็ทักทายกันประมาณนี้นะครับ
มานี่เอง
ไม่ใช่นานนี้เอง สำหรับวันนี้นะครับก็ครูก็จะมา ทบทวนบทเรียนให้นะครับเป็นคำศัพท์ของบทที่ 4 นะครับ เป็นของฤดูกาลนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะครับนักเรียนบทที่ 4 นะครับภาษาจีนลองพูดตามสุนะ第四课
第四课
สี่
อีกรอบนึงนะครับพูดตามสุนะ第四课
第四
สี่สี่
课
第四课แปลว่าบทที่ 4 นะครับ第四แปลว่าที่ 4 เนาะ课คือบทเรียนนะครับ第四课คือบทที่ 4 นะครับบทเรียนบทที่ 4 นะครับ หัวข้อของบทนี้คือพูดตามสินะครับ季节
จี้เจีย
อีกรอบนึงครับ季节
จี้
季节นะครับแปลว่าฤดูกาลนะครับ季节แปลว่าฤดูกาลเนาะโอเคเรามาดูกันครับว่ามีคำศัพท์อะไรกันบ้างครับ季节ฤดูกาล คำแรกนะครับนักเรียนอ่านตามชื่อครับ生词
ชงฉือ
生词
เชิงฉือ
生词นะครับแปลว่าคำศัพท์ใหม่นะครับ生词แปลว่าคำศัพท์ใหม่นะครับ โอเคครับ คำศัพท์ใหม่คำแรกนักเรียนอ่านตามชื่อครับเทียน
เทียน
เทียน
เทียนนะครับแปลว่าวันนะครับเทียนแปลว่าวันนักเรียนลองสะกดตาม
วัน
ลองสะกดตามสุนัขดูครูขออนุญาตเปิดปากกาเมาส์แป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะครับนักเรียนสะกดตามสุนัขครับยีอันเยียน
อีเอ
ยีอันเป็นอะไรยีอันเป็นเยียนนะครับ
แอน ยาน
ต่อไปครับเราจะเอาสิ่งพยัญชนะมาใส่ครับเพื่อสื่อเธอเยียนเทียน
เตอเยียนเทียน
เทียนที
เธอเยียนเทียน
เตอเยียนเทียน
เทียนนะครับแปลว่าวันนะครับเทียนแปลว่าวันนะครับต่อไปครับ G E G G
T E G G
G G G นะครับ G แปลว่าฤดูนะครับ G แปลว่าฤดูเนาะสองคำนี้เดี๋ยวเราจะนะครับ จะต้องจำให้แม่นเลยนะครับเพราะว่าสองคำนี้เราจะไปใช้กับทุกฤดูนะครับเทียนแปลว่าวันนะครับฤดูอะไรก็ใช้คำว่าเทียนเนาะจี้แปลว่าฤดูเหมือนกันนะครับโดยตรงเนาะโอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะว่ามีอะไรอีกบ้าง ฤดูกาลแรกนะครับนักเรียนอ่านตามชื่อครับชวน 春
春
春
นักเรียนสะกดตามสิครับ吃温春
ชื่อ
吃温วูเนาะตัว u คือเสียงวูนอนตัว n คือนอนหนูนะครับ ผสมกันเป็นวุนนะครับ สะกดตามสิครับ吃温春
ชื่อวุนจุน
ชื่อบุญเพียง
春แปลว่าฤดูใบไม้ผลิ春แปลว่าฤดูใบไม้ผลินะครับเรามาดูกันครับมี春อะไรบ้าง คำนี้นะครับพูดตามชื่อ春天春天
ชุนเทียน
春天นะครับเทียนแปลว่าวัน春คือฤดูใบไม้ผลินะครับ春天คือวันที่เป็นฤดูใบไม้ผลิถ้าเป็นภาษาพูดนะครับอันนี้เป็นภาษาพูดเนาะภาษาไทยเราก็จะบอกว่าหน้าใบไม้ผลินะครับหน้าใบไม้ผลิเนาะ春天ต่อไปครับ
ที
พูดตามชื่อครับ春季春季
ที่
春季แปลว่าฤดูใบไม้ผลินะครับ春季แปลว่าฤดูใบไม้ผลิ季แปลว่าฤดูเนาะ春คือฤดูใบไม้ผลินะครับ春季คือฤดูใบไม้ผลิ อันนี้ก็คือทั้งหมดของคำว่าฤดูใบไม้ผลินะครับจะมี春春天春季คำต่อไปครับคำนี้คือฤดูร้อนนะครับภาษาจีนเราเรียกว่า夏พูดตามสื่อ夏
เชี่ย
นักเรียนสะกดตามสิครับ e r e
อีอาร์
E R
ซียเซีย
ชียเชีย
เสียงสี่ครับเชี่ย
เชี่ย
เชี่ย
เซี่ย
เชี่ยนะครับแปลว่าฤดูร้อนเชี่ยแปลว่าฤดูร้อนเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามี คำอื่นๆอะไรบ้างนะครับคำนี้ผู้ตามสื่อ夏天
เชี่ยเชี่ย
夏天
เชี่ย
夏天แปลว่าวันฤดูร้อนหรือว่าหน้าร้อนนั่นเองนะครับ夏天วันฤดูร้อนหรือหน้าร้อนนั่นเองนะครับโอเคคำต่อไปครับผู้ตามชื่อครับ夏季
夏季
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 夏季ไม่ใช่夏季นะครับเป็น夏季เนาะเป็นเสียงสี่หมดเลยนะตรงนี้นะครับเป็น夏แล้วก็จี้夏季แปลว่า ฤดูร้อนนะครับจี้คือ ฤดูเนาะจี้คือฤดูนะครับ夏คือฤดูร้อน夏季ฤดูร้อนนะครับ ฤดูต่อไปครับหลังจากที่ฤดูใบไม้ผลิเสร็จแล้วฤดูร้อนเสร็จแล้วต่อไปก็เป็นฤดูใบไม้ร่วงนะครับฤดูใบไม้ร่วงภาษาจีนนะครับลองพูดตามสุดนะครับชียูชิว
ชิวชิว
ตัว iu คือเสียง
ชิวชิว
u เนาะ
คิว
chiu เป็นชิวนะครับชิวหมายถึงฤดูใบไม้ร่วงนะครับชิวหมายถึงฤดูใบไม้ร่วงนะครับคำอื่นนะครับ ลองพูดตามสิครับชิวเทียน
ชิวเทียน
ชิวเทียน
คิวเทียน คิวเทียน
ชิวเทียนคือวันฤดูใบไม้ร่วงหรือหน้าใบไม้ร่วงนั่นเองนะครับชิวเทียนคือวันฤดูใบไม้ร่วงหรือหน้าฤดูใบไม้ร่วงนั่นเองนะครับ โอเคคำต่อไปครับ พูดตามสินะชิวจี้ ชิวจี้
ชิว ชิว
ชิวจี้นะครับแปลว่าหมายถึงฤดูใบไม้ร่วงครับจี้คือฤดูนะครับชิวจี้คือฤดูใบไม้ร่วง สามฤดูผ่านไปนะครับ ต่อไปฤดูสุดท้ายนะครับหลังจากฤดูใบไม้ร่วงเสร็จแล้วเราจะเข้าสู่ฤดูหนาวนะครับฤดูหนาวภาษาจีนลองอ่านตามชื่อนะครับเตอองตง
เตอองตก
เออองตรง
โอเองคือองเนาะเตอองนะครับอันนี้ เป็นเสียงต่อเต่านะครับ เตอองเป็นตรงนะครับตรงหมายถึงฤดูหนาวนะตรงหมายถึงฤดูหนาวนะครับเตอองเป็น
ไหน
ตรงนะเตอองตรงฤดูหนาวนะครับ
มา
คำนี้ครับผู้ตามเสือตงเทียน ตงเทียน
ตรงเทียนตรงเทียน
ตงเทียนแปลว่าหน้าหนาวนะครับตงเทียนแปลว่าหน้าหนาวก็คือวันที่เป็นฤดูหนาวคือหน้าหนาวนั่นเองนะครับ อีกคำหนึ่งครับนักเรียนอ่านตามชื่อตงจี้ ตงจี้
ตองจี้
ที่
ตงจี้ก็คือฤดูหนาวนะครับตงจี้ฤดูหนาวตงเทียนฤดูหนาวตงจี้ฤดูหนาวเช่นกันนะครับ
ที่ ฤดูหนาวกว่า
โอเคเราจะมาสรุปกันนะครับก็คือมีสี่ฤดูด้วยกันครับคือฤดูใบไม้ผลิฤดูร้อน
ดู
ฤดูใบไม้ร่วงแล้วก็ฤดูหนาวนะครับเราจะเรียกว่าผลิร้อนร่วงหนาวนะครับภาษาจีนเนาะผลิร้อนร่วงหนาวภาษาจีนพูดตามใช่นะครับ ชุนเซี่ยชิวตง
ชนเที่ยวชีตรง
คุณ เชี่ย
เอาใหม่ทีละคำช้าๆครับชุน ชุน
ชน
ชุนคือฤดูใบไม้ผลิต่อไปเซี่ย
ชน เที่ย
เซี่ยคือฤดูร้อนนะครับต่อไปชิว
เชี่ย ชิว
ชิว
ชิวคือฤดูใบไม้ร่วงและตง ตง
ตรง
ตงคือฤดูหนาวนะครับตงคือฤดูหนาวโอเคนะครับสี่คำนี้ฟังชัดๆแล้วก็พูดตามสินะ ชุนเซี่ยชิวตง
ชนเชี่ยชิวตง
ชิวตรง
ช้าช้าช้าๆนะช้าช้าชัดๆนะครับเวลาพูดก็ช้าๆชัดๆตามเพื่อนนะครับตามทุกคนเนาะชุนเซี่ยชิวตง
春
ชุน
夏
ตรง
春夏秋冬นะครับเป็นผลิร้อนร่วงหนาวนะครับผลิ
ชิว
ร้อนร่วงหนาวโอเคนะครับนี่คือก็เป็นฤดูสี่ฤดูนะครับของประเทศจีนของประเทศไทยจริงๆอ่ะมีแต่ฤดูฝนฤดูร้อนฤดูเย็นนะครับไม่หนาวด้วยเย็นนะครับ ฝนร้อนเย็นนะครับของไทยนะ อ่ะต่อไปครับหลังจากที่เรารู้แล้วว่าแต่ละฤดูนะครับมีอะไรบ้างต่อไปเราก็จะมารู้จักกับสภาพอากาศ ในนี้นะครับไม่ได้หมายถึงว่าฝนตกแดดออกอะไรประมาณนั้นแต่ว่าหมายถึงอุณหภูมินะครับแล้วกันนะครับเทียนคำนี้นะครับนักเรียนพูดตามสื่อเทียนชี่
天气
เทียนชี่ เทียนชี่นะครับแปลว่าสภาพอากาศเทียนคือแปลว่าวันแต่ว่าหรือว่าแปลว่าท้องฟ้านะครับส่วนคำนี้นักเรียนอ่านตามสื่อชีชีชี
ชีชีชี
ชี่นะครับ เทียนชีหมายถึงสภาพอากาศเทียนแปลว่าท้องฟ้าหรืออากาศนั่นเองนะครับเนี่ยท้องฟ้าอากาศนะครับ เทียนชีหมายถึงสภาพอากาศนะ โอเคนะครับเรามาดูกันนะครับอันแรกผู้ตามคือ
สะอาด
เหลิง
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 เหลิงแปลว่าหนาวนะครับนักเรียนสะกดตามหนังสือนะครับเลอเอิงเลิงเหลิง
เหลิง
เลอเออเลอเหลิง
ลืออึงลึงเหลิง
เลอเอิงเลิงแต่ว่าเป็นเสียงสามนะเราก็ต้องทำให้เป็นเสียงสามเหลิง
เหลือง
เหลิงแปลว่าหนาวนะครับเหลิงแปลว่าหนาวโอเคนะคำต่อไปครับนักเรียน หนาวก็ต้องมีเย็นนะก่อนจะไปหนาวก็ต้องเป็นเย็นนะครับเพื่อเราเสือเหลียงควายเหลียงควาย
凉快。
เหลียงควายแปลว่าเย็นสบายนั่นเองสะกดตามชื่อครับยีอังเยียง สะกดตามครับยีอังเยียง
ยัง
ต่อไปเลเยียงเลียง เลเยียงเลียงเสียงสองนั่นเป็นเหลียง เหลียงเหลียงแปลว่าเย็นนะครับเหลียงแปลว่าเย็นผู้ตามเสือวูไอไว วูไอไวต่อไปครับเคอไวควาย เสียงเบานะครับแต่นี่เป็นเสียงเบาแต่ว่ามันต้องประสาน ผันเสียงกับตัวข้างหน้านะครับเพื่อเสือ เหลียงควาย
เหลียง
เหลียงควาย
เหลียง ควาย นะครับเหลียงควายเหลียงควายนะครับแปลว่าอะไรเหลียงควายแปลว่าเย็นสบายนั่นเองนะครับคำนี้เราพูดตามหนังสือแล้วนะครับเหลียงควาย
เลียไขว้
หลีกล้วย
凉快แปลว่าเย็นสบายนะครับ 凉快แปลว่าเย็นสบาย
เลีย
โอเคเรามาดูสภาพอากาศต่อไปกันดีกว่าครับคือร้อนนะครับร้อน
หนาวเย็น
ร้อนเนี่ยภาษาจีนนะครับผู้อ่าน是热
เออ
热
ผู้อ่าน是日เอ热热
เรือเรือ
热ออกคำว่า热แต่ว่าห่อลิ้นครับนักเรียนอ่านตาม是热热热แปลว่าร้อนนะตรงนี้จะเป็นตัวอักษรจีนตรงนี้จะเป็นไฟนะครับตรงนี้จะเป็นไฟเนาะไฟก็ให้ความร้อนนะครับ นะครับโอเค热แปลว่าร้อนนะครับ มาดูความต่อไปดีกว่านะครับร้อนแล้วก็ต้องมี อบอุ่นนะครับอบอุ่นภาษาจีนนะครับพูดตาม是暖和
暖化
หวนหัว
暖和ลองส่งตามสิครับ
หนวน
วูอันวัน
คืออันรัน
วัน
วูอันวัน
อันวัน
วูอันคือวันต่อไปครับเนวันนวล
เออนวลนวล
หนวน
หนวน
หนวน หนวนแต่ว่าเราจะออกเสียงแค่ครึ่งเดียวครับหนวน
หนวน
เสียงตีบหอหีบนะครับแล้วก็ใส่ไม้เอกก็คือหนวนนะครับหนวนใช่ไหมครับ หนวนเนาะ ต่อไปครับอันนี้ก่อนหนวนจำไหมครับอันนี้คือหนวนนะครับ ต่อไปครับว่าเสือวูอวอ
อูอาวา
วูอวอ
อูอาวา
ต่อไปครับเฮวอฮัว เฮวอฮัว
เอออัวหัว
เสียงเบาครับหัว หัวแต่ว่าอันนี้เป็นเสียงสามนะเราจะผันเสียงตามเสียงข้างหน้านะครับเพื่อ是暖和
หัว
หนวน
暖和นะครับแบบหนวนแล้วก็หัวลงมานะครับหนวนหัวแปลว่า
หนวน
อบอุ่นนะครับหนวนหัวแปลว่าอบอุ่นนะครับ
คน
หนวนหัวอบอุ่นโอเคครับ อันนี้คือทั้งหมดทั้งมวลของบทคำศัพท์บทที่ 4 นะครับ เกี่ยวกับ ฤดูกาลนะครับ มีฤดูนะครับ อันนี้การมีฤดูนะครับใบไม้ผลินะครับฤดูร้อนฤดูใบไม้ร่วงแล้วก็ฤดูหนาวนะครับเป็นภาษาจีนคือ春夏秋冬นะครับแล้วก็มีสภาพอากาศครับเทียนชี่เนาะเป็น ผู้อ่านชื่อนะครับเหลิง
เหลิง
เหลิงคือหนาวต่อไปครับ เหลียงควาย เหลียงควายเหลียงควายคือเย็นสบาย นะครับต่อไปครับ 热
ร้อน
热热แปลว่าร้อนนะครับ ต่อไปครับ暖和暖和นะครับ暖和แปลว่าอบอุ่น โอเคนะครับ ก็ อันนี้คือคำศัพท์ของ บทที่ อะไร บทที่ 4 นะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับ 季节ฤดูกาลนะครับ สำหรับ คำศัพท์ก็ประมาณนี้นะครับ